ปันแกมาสิ
ถ่ายทอดยังไม่มีใคร
เปิดดูแล้ว
มันต้องมี
เข้ามาเลยถ้ายังไม่ห้าร้อยเราจะไม่พูด
มันต้องมีเพลง
วิลาวันมาแล้วคนแรก
มันต้องมีเพลงหรือวะ
เอาห้าร้อย
เออเพลงเบาๆเพลงเบาๆคลอคลอ
ห้าร้อยก่อนเลยเหรอ
ฮัลโหลทุกคนถ้ายังไม่ห้าร้อยเราจะไม่มีคนพูดเข้ามาดูพี่หน่อยวันนี้พี่จะขายของพี่จะเป็นพ่อค้านะคะวันนี้
ขายของช่วยเพื่อนเหรอกัน
เออขายของช่วยเพื่อนพี่กิฟก็ยังอยู่นะคะ อ่า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคิดถึงกันไหมคะ
พี่น้อง
เขาเอง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Pj Style มีเสื้อลายใหม่มาแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้โปรโมทอยู่สามลายนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ ไม่ต้องสั่งซื้อในนี้นะคะไปสั่งซื้อใน ไลน์ แอดนะคะเพราะว่าไม่มีหลังบ้านนะคะไม่มีคน
ไลน์แอดอะไร
ไลน์ แอด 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 แอดนะคะเขาเรียกอะไร
แอด
แอดนะคะ S Style นะคะ Pj Style P J S T Y L E นะคะ Pj Style นะคะไปกดติดตามกันได้เลยนะคะไปกดแอดแอดไว้ก่อนนะคะ เจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ฮะเซ็นทรัลลาดพร้าวพี่ไปเมื่อสิบปีที่แล้วจำได้ สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงจังเลยค่ะ ก็เลยเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะไม่เห็นว่าผู้ชายใส่เป็นยังไงมาในแบบมาดูดูนี่นะครับวันนี้เรามีสามลายครับเน่เป็นไง เฮ้ยลายนี้หวานมากเลยนะลายนี้ชื่อลายสีฟ้านะคะของพี่นัทใส่ ปันปันมาทำงานให้กิฟเร็ว
เออ
เออปัน
สวยมากสวยมากบอกตรง
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ช่วยเพื่อน
ลายนี้เป็นลายสีฟ้านะคะถ้าใครชอบสีฟ้าเข้าไปที่
เอาเอา
ไลน์ แอด
ใส่แล้วแบบ
แอดพี เจ Style นะคะ
เปิดแล้วนะ
อันนี้คือลายสีแดงค่ะลายสีแดงผ้าล็อตนี้จะเป็นผ้าแบบผิวกว่าล็อตที่แล้วนะล็อตที่เราจะแข็งนิดนึง
คิวจะเอา
ใส่แล้วแบบเหมือนแบบว่าอยู่ชายหาดอะไรเงี้ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะเป็นไงอันนี้คือสีชมพูของพี่กิฟนี่หวานแหววมากเลยน่ารักหมุนตัวด้วยให้เห็นลายข้างหลังเฮ้ยสวยปะน่ารักกันตาย
อ่ะ
ทุกคนไม่ต้องกดหัวใจไปกดไลน์แอดแล้วก็ซื้อของให้พี่ก่อน
มายังมายังสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายของขายของขายของ
วันนี้เรามาช่วยพี่หน่องขายของนะคะอ่ะ ชื่ออะไรวะแอดอะไรนะ
at Pj Style นะคะหรือว่าเข้าไปที่ ไอ จี Pj Style by P J นะคะ
Hello Philippines Nice shirt Yes of course
ดี เอ็ม ไปได้ แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะราคาเดิมนะคะ
พี่หน่องออกคอลเลกชันใหม่แล้วทุกคนใครซื้อรอบที่แล้วไม่ทันนะคะ
รอบนี้ลายผ่านแหววมากเลย
อ่าดูของพี่นัทดูของพี่นัท
นี่นี่อันนี้ลาย
แดงฟ้าเขียว
นี่ลายสีฟ้า แดงแดงฟ้าชมพูอันนี้ลายชมพู
อ่าชมพูเหรอ
ชมพูเหรอวะ
แดงชมพูชมพูนี่ไง
ชมพูนี่ดอกชมพู
อ๋อ
แดงฟ้าชมพู
ใส่แล้วรู้สึกแบบหน้าตาดีอะ
เออไงใส่แล้วเหมือนเดอะพลอยนะ
แต่พอแต่พอไม่ใส่แล้วแบบ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่หน่องด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หน่องเขา มาออกคอลเลกชันใหม่นะวันแรกที่แรกเลยไลฟ์สดด้วยเนี่ย
พี เจ Style นะคะ เข้าไปที่ ไลน์ at พี เจ Style
ใครสั่งรอบที่แล้วไม่ทัน
เข้าไปจับ ใช่พี่จะบอกว่าเสื้อมันมีจำนวนจำกัดเนอะรีบเข้าไปจองกันนะ
ใส่แล้วสวยหล่อนะ
แถมข้าวหนึ่งถุงนะครับใครที่สั่งแล้วแถมข้าวหนึ่งถุงก็ไม่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ข้าวหนึ่งถุงของพี่นัท
สวัสดีทุกคนนะคะคุยในแชทไม่ตอบแชทไหนเว้ย
อันไหนอ่ะพี่อ่านอยู่นะ ซื้อเสื้อแถมอะไรบ้างคะแถมถุงซิปล็อกค่ะ
พี่น้อง
แล้วก็ส่งฟรีนะคะพี่ส่งให้ ส่งฟรีพี่แบกค่าส่งอยู่
พี่น้องคะดีดดีดแต่หัววันเลยนะมีคนบอก
ดูลายเสื้อ
เออดูลายเสื้อ
ขายอะไรครับเสื้อค่ะเสื้อเสื้อดูค่ะ
อันนี้ดอกแดง
หมุนหมุนแกหมุน
อันนี้ดอก
ดอกแดง
หมุนหมุนหมุน
แดง
ดึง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 
อันนี้ดอกชมพู ดูนะคะดอกชมพู
เฮ้ยชมพูสวยอ่ะหวานแหววมากเลยอ่ะเนี่ย
มีดอกแดงดอกชมพู
ดอกฟ้ามานี่
อันนี้
ฟ้ามาฟ้าอันนี้สีฟ้า
ดอกฟ้าแล้วหมาวัดอยู่ไหน
ดอกฟ้ากับหมาวัด
ดอกฟ้าดอกฟ้าหันหันดิหันหัน
หมุนหมุน
ดอกฟ้า
เออเฮ้ยเฮ้ยสีนี้นะใส่สวยว่ะ
เออ
เออดอกฟ้า
มันอยู่ที่คุณใส่ครับ
มันอยู่ที่ไม้แขวนนะคะทุกคน
ดอกฟ้านะครับ
เราจะไม่แย่งกันพูด
พีเจสไตล์สีสวยมากค่ะมีคนบอก
อะไรอ่ะ อุ้ยดอก
ดอก
ดอกไม้ สวยจังเลย
ไม่ใช่ดอกทอง
ไม่มีสีทองแน่นอนเราจะไม่ทำดอกสีทองออกมาเพราะว่าเดี๋ยว
ดอกแดงดอกชมพูดอกฟ้านะคะดูดูดู
อ่า F กันได้นะ
ช่วยกันทำมาหากิน
F F ในนี้เดี๋ยวพี่ไปไล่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 อ่านคอมเมนต์ก็ได้แต่ว่า
กด F คืออะไรกด F คืออะไรบางคนไม่เข้าใจ
confirm confirm จริงๆเขาเรียก ซี เอฟ แต่เขาง่ายๆว่า F ไง
หรอเดี๋ยวไปไอ้นี่กด F
แต่ว่าเข้าไปที่ at pj style นะคะ at pj s t y l e pj style นะคะเข้าไปสั่งจองสั่งซื้อกันได้ในนั้นนะคะ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ตัวตัวเดียวนี่เหรอ
ส่งฟรีใช่ค่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทพี่เป็นคนไปเลือกผ้าเองที่ China World พี่เป็นคนไปสั่งตัดเอง
อืม
ไชน่าเวิลด์ด้วย
โอ้โห
China World จริงไปเลือกผ้า
นึกว่านึกว่าไชน่าทาวน์
แล้วถ้า
แขกเยอะๆแขกเยอะๆสั่งสองตัวก็บอกไปสิแปดบวกไปสี่แปดร้อยเก้าสิบบวกแปดร้อย
แล้วถ้าอย่างสั่งสองตัวเท่าไหร่ฮะ
แปดหนึ่งเป็นแปดแปด
เก้าสิบ
แล้วถ้าสั่งสามตัว
สอง
ก็บอกว่า
คูณสาม
มีคนถามราคา
อ่ะเดี๋ยวพี่มีถ้าใคร
มีไซส์อะไรบ้างคะ
นี่มีคนถามราคาอีกแล้ว
มี M L X L ค่ะเข้าไปในไลน์อาจจะเราจะเขียนไซส์ไว้ให้เห็นนะคะว่าไซส์
ไลน์แอดอะไรอีกทีนึงคุณอ้อย
at pj style p j s t y S T Y L E P J style นะคะทุกคน
สวยค่ะเสื้อสวยมาก
รถ
ถ้าใครมีแล้วถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาที่หน้าเฟซด้วยนะใครซื้อของพี่หน่องอุดหนุนของพี่หน่อง
เดี๋ยวพี่จะมีถ้าใครอยากได้รูปพร้อมลายเซ็นก็บอกแอดมินได้เลยเดี๋ยวจะส่งแนบไปให้
มีคนบอกว่าจะซื้อใส่สงกรานต์ก็ไม่ทันไม่ต้องใส่สงกรานต์ก็ได้ค่ะใส่ตอนไหนได้หมดเลย
เฮ้ยมันใส่ตอนไหนก็ได้มันชิคอ่ะนึกออกบ้างมันแบบว่าแบบว่า ไหนมีคนสั่งยังเนี่ยมีคนสั่งบางยังเนี่ยพี่อยากรู้จังเลยอ่ะ
ผ้าดีนะมีไซส์อะไรบ้าง
มีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะพี่ใส่ เอ็กซ์ แอล
ตัวนี้คือ เอ็กซ์ แอล จะใหญ่หน่อย
จริงๆพี่กิ๊ฟต้องใส่ M เนอะเอ้ยใส่ L เนอะ
L ได้ M ได้ผู้หญิงอะ
M ผู้หญิงก็จะแบบมัดเอวแบบเนี้ยเนี่ยมัดเอว
พอดีตัว
อืมโชว์เอวโชว์เอวโชว์ดือโชว์ดือ
โชว์ดือ โชว์ดือโชว์ดือ
เออโชว์ดือแบบไปทะเลก็แบบมัดเอวอะไรอย่างงี้
พี่พิจิตรไปเที่ยวเชียงใหม่มาใช่ไหม ใครคือพี่พิจิตร
อุ้ยพี่อยากขอลาเชียงใหม่สักสามปีพี่อายมากเลยพี่จะไม่ไปเชียงใหม่สามปี
F ไลน์พี่น้องเขาบอก
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยของมีจำนวนจำกัดนะเดี๋ยวช้าเดี๋ยวหมด
ปักหมุดให้หน่อย
ปักหมุดคือทำไงอ่ะ
ทำไงวะปักหมุด พิมพ์พิมพ์เหรอ
ไอ at sign เมื่อกี้
ไหนพิมพ์ตรงไหนอะ
at
พิมพ์ตรงไหนแก
เออ at เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ปักหมุดให้นะ
อ๋อนี่อ่ะ เดี๋ยวปักหมุดก่อนอ่ะปักหมุด
at พี เจ
at พี เจ style
S T Y L E แล้วทำไงอ่ะแล้วก็โพสเหรอ
ได้ปะ
พี เจ style
พี เจ
แล้วพี่ปักหมุดในนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
แล้วก็ แล้วกดปักหมุดยังไง
ทำไงวะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ทำยัง
เขาบอกให้ปักแล้วมันจะทุกคนจะขึ้นแล้วก็จะเห็น
เดี๋ยวนะสั่งซื้อ
เขียนว่าสั่งซื้อด้วย
พี่
พี่จะใส่ จะปักหมุดแกทำไง มันต้องกดปักหมุดดิถ้าเกิดกดถ้ากดส่งมันจะแค่ส่งเฉยๆ
ไลน์
ใช่ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวใครทำปักหมุดเป็นบ้างอ่ะบอกหน่อยสิ
ไม่ใช่ในในไอจีปักหมุดได้ปะ ทุกคน เฮ้ยปิดการมองเห็นทำไม
ไซส์ M อกเท่าไหร่ Hello from Philippines
เข้าไปใน แอท พี เจ เข้าเข้าไปใน ไลน์ แอดเลยนะคะเขามี
เอาสองตัวจ้าจากหวานหวานเข้าไปสั่งใน
เข้าไปในเลย
แอท พี เจ Style นะคะ แอดไลน์ไปได้เลย
เสียงพี่หน่องคือแบลเสียงพี่กิ๊ฟคือห้าวมาก
ใครสอนวิธีปักหมุดหน่อยดิทำไม่เป็นเนี่ยพิมพ์
ใช่พี่อยากปักหมุดให้ดูจังเลยอ่ะ
มันต้องกดที่เป็นรูปหมุดเลย
ปักได้ปักยังไงคะพี่พิมพ์ไปแล้ว แอท พี เจ Style เมื่อกี้ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะปักหมุด เขาบอกให้ปักเลย
แอท พีเจ
มันใช่เหรอ มันไม่ใช่
Style
ได้ยัง
ปักยังไงคะ
ปักหมุดได้ยัง
ยังไม่ได้เลยอ่ะ ปักยังไงปักยังไงน้องอีปักยังไงอ่ะเฮ้ยฝนซื้อเลยผ้าล็อตนี้ดีมากจะบอกว่าซาผ้าใส่สบายมาก
กดค้างที่ข้อความแล้วปักหมุดค่ะ
เราต้องเม้นก่อนใช่ปะหรือว่าเราต้อง
นี่ไงเห็นแล้ว
อ่ะนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว
เธอเราต้องเม้นก่อนปะ
อย่าอย่า
แกพิมพ์ยังกดส่งแล้วก็กดค้างที่ข้อความ
สั่ง ซื้อ
ไม่ขึ้น
ได้ที่
จิ้มค้างไว้
แอท พี เจ Style นะคะทุกคนรอสักครู่นะกำลังงมอยู่
ปักหมุดเออ
สไตล์ยังไงหน่อง S T
โอเค
S T
Y L E โอเค
ถูกไหม
ถูก
ส่งเข้าไป
อ่ะแล้วก็กดจิ้มไว้
แล้วปักหมุด
จิ้มข้อความเมื่อกี้ไว้ อ่ะแล้วก็เลือกปักหมุดอ่า
Sorry สวัสดีค่ะทุกคน
ย่าทุกคนปักหมุดไปแล้ว
อีเจมันไม่ว่างอ่ะอีเจมันมัวแต่ไปขุดจอบขุดเสียมาตอนนี้อ่ะพี่ขายกับพี่กิฟก่อนนะ มีหนึ่งลายสีแดงนะคะวันนี้เปิดตัวที่ลายสีแดง
มีสามลายมีสามลาย
ลายสีชมพู และลายสีฟ้านัดไปไหนแล้ว
ลายแดงของพี่หน่องใส่นะ
แต่ผ้าผิวมากเลยผ้าผิวมากล็อตนี้ผ้าผ้าเลยอนนะคะ
ลายชมพู
ตัดเย็บยากพอสมควรมันเลยนานนิดนึงล็อตที่สอง มาช่วยพี่ทำอาหารกินหน่อยเร็วทุกคน ปักหมุดได้แล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ
เพราะถามว่าปักหมุดยังไงมีคนบอกว่าไปร้านขายเข็มมางั้น
ปักแล้วปักแล้วปักแล้วใครอยากสั่งซื้อเข้าไปที่ ไลน์ แอด แอทพีเจ style เลยนะคะ
ดูเสื้อค่ะ
ถ้ายังไม่มีใครตอบก็ใจเย็นๆนะคะเพราะว่ามีหลังบ้านอยู่แค่หนึ่งคนค่ะทุกคนรวมพี่เป็นสองคนใจเย็นนะคะพี่ทำกันเอง
เออ
กับ กับเพื่อน
กลับแล้วก็เบรกไปห้าวิ
กับเพื่อนกับเพื่อน
แกจะพอทำไมวะ
เร็วๆอุดหนุนนางหน่อยค่ะทำธุรกิจ
อุดหนุนหน่อยค่ะ
สนับสนุนหน่อยสนับสนุนหน่อย add ไลน์ทักมาได้เลย
และแอบบอกเดี๋ยวพี่จะทำธุรกิจกับพี่กิฟต์อีกนะ
เออ
นี่คิดมาสามปีแล้วยังไม่ได้เลย
รอติดตาม รอติดตามพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้จะไปกดดันแล้ว
คิดมาสามปีแล้ว
อู้แม่ เหยียบ
เฮ้ยเราเอาอะไรมาแปะตรงนี้ไหมวะ
เราต้องซื้อไม้เราควรซื้อไม้ตั้งกล้อง
กล้องไง ขาตั้งกล้องแก อยู่ไหน
ไม่มี
อยู่นัดเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้
ไม่แล้วเขาไม่ตั้งตั้งก่อนที่จะ
ไม่ได้ถ่ายนาน
ทุกคนสัญญาไหมมาคุยกับพี่ในนี้ก่อนแล้วก็รีบไป add ไลน์ แอดซื้อของนะ
คุยกับพี่ดีๆก่อนด้วยว่ะ
ไม่งั้นพี่จะปิดแล้วนะ F คนขายไม่ได้คนขายมีคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเอานะ
ไซส์ใหญ่ไหมคะที่ใส่อยู่ เอ็กซ์ แอล นะคะ
เออพี่กิฟใส่ใหญ่มากเลยอ่ะพี่พี่กิฟใส่ เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์แอล
พี่พี่ชอบใส่หลวมๆไงพี่อยากเป็น The Toy
พี่เตี้ยนะมันก็เลยดูยาว
พี่ก็เลยใส่เอ็กซ์แอล ถ้าเป็นผู้หญิงปกติก็เบอร์
พี่กิฟต้องขึ้นเลขเข็มหมุดสองอันขึ้นยังไงอะเข็มหมุดสองอัน
M ก็จะใส่หลวมๆนิดนึง คืออะไรอ่ะ
มันก็ขึ้นแล้วนะเนี่ยมันค้างอยู่แล้ว
นี่ปักหมุดแล้วไง เอาเร็วๆใครคิดถึงเราเข้ามาดูกันหน่อย
สั่งซื้อได้นะคะเสื้อพี่หน่องตัวเท่าไหร่คะเฮีย
แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะส่งฟรีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเข้าไปเช็คสต็อกแล้วก็จะไปส่งให้พรุ่งนี้ตอนเย็น นะคะ รีบสั่งกันนะไม่งั้นต้องรออีกไม่รู้กี่วันพี่จะว่าง
ใช่ตอนนี้พี่หน่องวันนี้มาเปิดตัวสินค้าใหม่ยังไม่ได้ลงรูปเลยนะเนี่ย
ปักแล้วปักหมุดแล้วนะคะ
นี่ลายที่สามมาแล้วลายที่สาม
เออนี่สีฟ้า เห็นไหม
รีบซื้อรีบจองกันนะครับบอกตรงว่าใส่แล้วดูแบบ หน้าตาดีขึ้น
เฮ้ยเหมือนเดือดทอยเลยอะไม่
ก็น่ะ
มันอาจจะดูลายแบบหวานแต่ว่าผู้ชายใส่มันก็น่ารักนะดูดิ นะ
ก็โอเคนะมันก็
ส่ง ส่งมาขายสปปลาวขายดีแน่ค่ะจากน้อง
เอ้ยส่งส่ง
สบายดีอะ
ประเทศลาว
ต่างประเทศเราก็ส่งนะคะ
ต่างประเทศก็ส่งนะคะ
แต่ว่ามีคิดค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะต่างประเทศแต่ว่าส่งในไทยเราส่งให้ฟรี นั่นน่ะสลา เฮ
Watching from Philippines shoot out please give and no
ฮัลโหล Hello Filipino
พี่นัทเมาหรือเปล่าคะมีคนถาม
ผมไม่ได้กินครับไม่ได้กินวันนี้ไม่ได้กินเลย
ไม่เชื่อดีไหม
วันนี้ไม่ได้กินเหล้าเลยครับ
เออโอชินคะรบกวน F ด้วยนะคะเออพักเชียงใหม่เชียงใหม่พักก่อนพักก่อนเชียงใหม่สามปีพี่จะไม่ไปพี่อาย
ไปทำอะไรมาเหรอ
ตามที่ปักหมุดไว้เลยนะคะแอด
ทำอะไรไว้คะคุณน้อง
แอดพีเจสไตล์นะคะ
ไปทำอะไรมาเหรอ
เชียงใหม่อายมากเลยขอพักหน้าสักสามปี
ลายที่พี่ผู้ชายใส่สวยเอามาโชว์หน่อย
จองที่พี่กิฟต์ใส่ปาวานเข้าไปที่ ไลน์ แอด at Pj style นะคะ หรือว่าเดี๋ยวประวานหลังไมค์มาหาพี่เดี๋ยวพี่จองให้ อุ้ยลายนี้น่ารักประวานเห็นไหม
เสื้อมันนุ่มดีอ่ะ
เห็นไหม
นุ่มผ้านุ่มใส่สบาย
เนาะ
ใช่
ผ้าเป็นยังไงคะคุณนัททิว
ใส่แล้วแบบรู้สึกแบบสบายสบายนะ
ผ้ามันจะต่างจากล็อตที่แล้วนิดนึงล็อตที่แล้วมันจะแข็งแข็งคือใส่แบบไม่ต้องซักก็ได้อะแต่ว่าอันเนี้ยผ้ามันผิวมันอาจจะยับง่าย
เหมือนอยู่ทะเลก็ไม่รู้ จริงๆสวยสวยสวยแล้วก็แบบนิ่มๆอ่ะ
เข้าไปถามรายละเอียดได้ในแอท
นิดนึงแต่ว่าใส่สบาย
พี เจ Style นะคะความยาวของเสื้อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าไปข้างในมีบอกหมดเลย
ยาวประมาณเนี้ย
เข้าไปที่ ไลน์ แอท พี เจ Style นะคะ เราบอกไซส์บอกขนาดบอกความยาวไว้แล้ว
อ้าว ส่งซิกนี่ไหมพี่โจโจ้ถามเนี่ย
พี่โจ ส่งไกลจัง
<laughs>
<laughs> ส่งให้ได้นะที่ซิดนีย์
พี่นัทคะทำไมไม่ใส่ดอกแดงมีคนถาม
เฮ้ยเออว่ะ ให้ผู้ชายลองใส่ดอกแดงดูไหม ดูว่ามันจะเป็นยังไง
เอาไปไป
อ่ะ
อาถอดโชว์ไหม
อ่ะเธอเธอเธอเดี๋ยวฉันจะไปสลับกัน
อารอแป๊บนึงนะคะพี่หน่องกำลังไปเปลี่ยนเสื้อกับพี่นัทนะคะ
มิว
อะไรพี่นัทยังนั่งอยู่นี่อยู่เลย
แล้วฉันจะใส่เสื้ออะไร
พี่นัท พี่นัทกับพี่หน่องไปเปลี่ยนเสื้อกันตอนนี้มีแต่พี่กิฟต์คุยพี่กิฟต์ไปก่อนรอแป๊บหนึ่งนะคะ
มิวมานะอ้อมมาตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้อันนี้เปลี่ยนอันนี้ก็ได้ผม
Hello fan from Philippines ราคาเท่าไหร่พี่หน่องขายอยู่แปดร้อยเก้าสิบแต่ผ้าดีมากบอกเลยทุกคนต้องลองจับดูนะคุณภาพไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่ขายแล้วตัวนี้
ต้องการสั่งซื้อทักไปได้เลยนะคะที่ แอท พี เจ style นะคะปักหมุดไว้ให้แล้ว แอท พี เจ style ไลน์ แอดนะคะไปเอ่อแอดไลน์ไปได้เลย
ไม่ได้ของ
รอพี่หน่องแป๊บนึงนะจ๊ะพี่หน่องไปเปลี่ยนเสื้ออยู่
ไหนอ่ะผมให้มันทะเลไหน
เสื้อตัวนี้ไงเนี่ยเสื้อที่ใส่อยู่นะคะพี่หน่องทำขาย มีสามลาย
สีฟ้าอยู่ไหนสีฟ้า
ทาปากด้วยเพิ่งกินข้าวมายังไม่ทา
ไหนวะ เนี่ยเหรอ
แอดนำหน้าใช่ปะ
ใช่ใช่แอดเบนห้า
รอสักครู่นะจ๊ะพี่หน่องไป คิดค่าเช่าสตูดิโอเจ้าของบ้านเออจริงเราต้องคิดค่าเช่าบ้านเรานะเนี่ย
อันนี้เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ Hello fan from Indonesia
เฮ้ยทำไมนัดใส่แล้วมันดูสั้นวะ
เอา
ไหนทีนี้ นี่
เนาะนัดสูงไง
นี่ทำไม
อ้าวนางมาแล้วค่ะนางไปเปลี่ยนเสื้อกันมาแล้วค่ะ
นี่นะคะ
น้องใส่ตัวเยอะน้องดูสว่าง
ไอ้นะ ผู้ชายใส่สีแดงก็น่ารักนะดู
เออผู้ชายใส่สีแดงก็สวย
สุดยอดสวยมากเลย
เนี่ยสีแดงใครจะว่าแบบหวานไปแต่ผู้ชายใส่น่ารักนะดู นะนี่นะ
ไม่ต้องยิ้มหวานไม่ต้องยิ้มหวาน
เดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอย
ตัวละตัวละอะไรพี่หน้องแปดร้อยเก้าสิบนะคะ
ไปเลยก็สีดูพี่ใส่สีนี้สว่างมากเลยเห็นไหม
ผ้าดีนะจ๊ะจริงๆ
ก็จะสวยดีอ่ะสุดยอดเลย
นะ
ผ้ามันนิ่มดีอ่ะ
จะบอกว่าพี่ทิวดีจองจองหมดเลยนะ
สีแดง
แมตช์แข่ง
จองทุกอย่าง
เอา
ตอนนี้ติดโควิดนะคะแมตช์นานาชาติ
เอาทุกสี
โอเค
ยังงดอยู่นะจ๊ะ
เอาทุกสีแล้วก็เอาสีแล้วประมาณ สองตัวพอเดี๋ยวใส่ไม่ทัน
นานๆพี่กิฟจะมาไลฟ์เตรียมตัวเลยเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีไลฟ์แจกของ
โอเคโอเค ใช่แล้วดูดูดู
นี่สีนี้ก็สวยใส่แล้วดูขาว นั่นน่ะนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนปลดกระดุมค่ะพี่นัทพี่นัทปลดกระดุมหน่อยค่ะโอ้
ปวดทำไมอ่ะ
ปลดดูเอ้ยแบดแบดหน่อยอะไรเงี้ย
แบดบอย ท่านเนี่ย
เดี๋ยวทอยเดี๋ยวทอย
ปวดอีกดุมไหม
ถอดเลยถอดเลย
ปวดปวดหมดเลยไหม
ไอ้พงเขา
อนาจารปิวแน่คลิปนี้
สั่งสีแดงสามตัว add ไลน์
เข้าไปที่ไลน์แอดเลยนะคะ
เข้าไปที่ แอทพีเจ Style นะคะ
สบายอะเหมือน เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะ
เออเนาะ
ไม่เหมือนอยู่ในบ้านเลย
ไม่ได้สั่งเลยเนี่ย
นะ
นี่เหลือไว้ให้ด้วยเดี๋ยวขายหมดก่อน
ผ้าดีมากค่ะทุกคน
เอารีบหน่อยนะคะทุกคน
พี่น้องใส่สีฟ้าสวย
เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็
ถ้าเราอยากเป็นศิลปินนะฮะ เราก็แค่เอาหยิบกีตาร์ขึ้นมานะ
นะ
แล้วเราก็หยิบปึ้งปึ้งปึ้งมันก็จะดูเป็นศิลปิน
ขอเพลงได้นะคะทุกคนเอาเอาหนึ่งเพลงให้ผู้ชมหน่อย
พี่น้องคะขายเสื้อรวยแล้วอย่าเลิกเล่นวอลเล่นะ
<laughs> รวยอะไรเนี่ยพี่ได้ทำอยู่ตัวแล้วเท่าไหร่เองทุนก็ตั้งเยอะ
ร้องเพลงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์นะฮะ
พี่นัดใส่สีแดงแล้วดูหล่อขึ้นมาก คุณกิ๊ฟโชว์ลายเสื้อหน่อย
ลุงหล่อ
คุณกิฟต์ทำงานหน่อยคุณกิฟต์
คุณกิ๊ฟใส่สีชมพูเออ
กินนั่งอย่างเดียวเลย
เห็นคุณกิ๊ฟไหมคะคุณกิ๊ฟจับภาพอยู่อ่ะ
ทุกคนเข้าไปไลน์แอดแล้วถ้าเกิดยังไม่มีคนตอบก็ใจเย็นๆหน่อยนะพี่มีหลังบ้านอยู่แค่คนเดียวเองแต่พี่จะไปไล่ตอบนะจ๊ะ
นี่ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ Very nice at พีเจ
ถ้าทาง ให้ดี
Style
ให้ดีคือกดจองมาเลยว่าสมมติสีแดง เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวแล้วก็โอนเงินมาเลยพี่จะล็อกให้คนที่โอนเงินก่อน
พี่น้องใส่เอ็กซ์แอล พี่น้องใส่ เอ็กซ์ แอล พี่กิ๊ฟก็ใส่
ถูกไหม
เอ็กซ์ แอล แต่พี่กิ๊ฟเตี้ย
เพราะว่าถ้าของมันไม่พอพี่จะล็อกให้คนที่โอนเงินมาก่อนนะคะ
นางบอกว่าน้องใส่แล้วดูไม่ไม่ยาวฉันใส่แล้วดูยาว
แล้วพรุ่งนี้พี่จะไปเช็คสต็อกแล้วจะไปส่งของให้
โอ้ดูฉันใส่นะ
เออ
ตอนเย็นนะคะ
ถ้าแกใส่ก็เป็นเดรส
ฉันใส่ก็ผูกเอวไง
พี่กิ๊ฟขายเก่งเอาช่วยกันซื้อหน่อยเร็ว
Hi hello hello
ขอให้ขายดี สวยสวยอ่ะให้ดูชัดๆนะคะเดี๋ยวพี่กลับกล้องก่อนนะพี่เหนื่อยยากลำบากมากเลย
เสื้อพี่หน่องใส่สวยจังคือสีนี้เหรอเอ้ยสีนี้สีฟ้าสีนี้ชื่อลายสีฟ้านะทุกคน
อึ๊บเปลี่ยนสับกล้อง
เดิน
นี่ดูลายสีฟ้าของพี่หน่อง
เดินเดินสีฟ้าครับอันนี้สีแดงครับอันนี้สีชมพูครับสีชมพู เออสีชมพูหวานแหววเลยน่ารักอ่ะ
สีชมพูสวย
เออน่ารักอ่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูสีชมพูในกระจกนี่
นี่ก็ลายดอก
ทุกคนรีบหน่อยนะ ของมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ แล้วพี่ไปเลือกผ้าอีกลายหน้าก็คือจะเปลี่ยนลายไปอีก
อ้าวนี่ก็ลายดอกเหมือนกันนะคะที่ใส่อยู่เนี่ย
น้องจอมเหมาเหรอคะน้องจอม
แล้วนะและอาจจะ อาจจะทำ กางเกงดีไหมแต่กางเกงมันกะไซส์ยากอะ
หามุมวางกล้องไม่มีที่วางเลย ตอนที่บ้านมีแต่กระจกอย่างนี้เลยอะค่ะ
สั่งเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะน้องเบียร์น่ารักที่สุดเลย
สูงไหม
ถ้าสั่งแล้ว
สูงร้อยห้าสิบสี่ใส่ไซส์ไหนดีคะ
เอ็ม ค่ะ
เอ็ม ค่ะพี่น้องบอก
แต่ว่ามันอาจจะรวมๆหน่อยก็ใส่แบบสบายๆมัดเอวไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เอ็ม
รีบซื้อรีบจองกันนะครับ ของมีจำนวนจำกัด
ไซส์ เอ็มอยากได้แต่กลัวใส่ไม่ได้ใส่ได้ค่ะใส่ไม่ได้ส่งให้พี่ค่ะพี่ใส่ให้
นั่นนะ ใส่ได้แต่เราใส่แบบสบายๆมันไม่ได้ใส่พอดีตัวมากเสื้อฮาวายมันต้องใส่แบบหลวมๆนิดนึง
ผมชอบทีมบอลเล่มาก ลายคุณกิฟสวยใช่ค่ะเพราะว่าไม้แขวนดีอะค่ะ
<laughs>
สีชมพูสวยค่ะตัวนี้สวยนะ
Hello ทุกคนดูพี่กิฟผอมใช่ค่ะพี่กิฟซ้อมหนักมากเลยค่ะช่วงเนี้ย
กล้องมันหลอกหรือเปล่า
<laughs> พี่หน่องอวยพรให้หนูเนี่ยค่ะหนูจะสอบแล้วสู้ๆนะคะใครที่กำลังสอบก็
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ผ้าดีมากบอกเลยผ้าดีมาก
ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็มาเอฟเสื้อพี่ด้วยนะ
ดู ดูความทิ้งตัวของผ้านะบัวเห็นไหม
คุณอ่ะบวกความทิ้งตัวดูความทิ้งตัว
ดูนะคะบัว
นี่ความทิ้งตัว
เห็นไหม
แย่งกันพูดทำไมเนี่ยสองคนนะ
เฮ้ยผ้าใส่สบายรุ่นเนี้ย
ช่องใครช่องมันช่องใครช่องมัน
ไฮ
Hi girl
<laughs> อ้าวพี่จะไปเช็คที่ ไลน์ แอดแล้วนะ
มีน้องบอกว่าขอเสื้อวันเล่พี่ปูได้ไหมอ๋อพี่ปูไม่ได้ไลฟ์สดอยู่
ตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ เข้าไปที่
กำลังจะไปทะเลแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะผ้าดีจริงๆบอกเลย
ไลน์แอด พี เจ Style นะคะ พี เจ
แอด พี เจ Style ของพี่หน่อง
S Y S T Y L E พี เจ Style นะคะ
อ๋อถ่ายใครวะเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไปตอบหลังบ้านแล้วค่ะ ปิดไลฟ์แล้วก็จะเข้าไปตอบหลังบ้านรีบไปสั่งจองกันนะจ้าเดี๋ยวของหมดนะจ้า
อาจารย์ถาวร
อาจารย์สนใจเสื้อฮาวายอาจารย์ไม่ได้เข้าอาจารย์
อันนี้
อาจารย์คะสนใจเสื้อหนูไหมคะใส่สบายใส่แล้วหล่อมากเลยค่ะทิวมาเร็ว อาจารย์ดูทิวใส่ทิวใส่แล้วหล่อมากเลยค่ะผู้ชายก็ใส่สบายนะคะ
แปดร้อยเก้าสิบ
อาจารย์เหมาทุกทุกลายเลยไหมคะ นี่ไง
สวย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 
โอ
ดูดิ
เหมือนอ้ยู่อะไรอ่ะมันอยู่ต่างจังหวัดเลยมันอยู่ทะเลอะไรเงี้ย
ดูเราต่อไป
แนะนำให้ซื้อสามตัวนะคะแล้วก็หาแฟนไปอีกหนึ่งคน
ถ้า ถ้าอยู่บนทีวีก็เอ้ยบนเวทีก็จะเป็น เหมือนนักร้องอะไรเงี้ย
พี่นาบอกน้องพี่นาบอกว่าซื้อขาตั้งกล้องด่วน
นั่นแน่ ไง เออไม่มีขาตั้งนี่ไงฉันตั้งนี้ได้ไหม
อยู่ในบ้านนี่แหละแต่ฉันเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้
เย้
เอาแล้วกลับกล้องก่อน
แต่ว่าถ้าซื้อขาตั้งกล้องเราก็จะอ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ชมไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ดูค่ะซื้อให้ครบสามลายนะคะใครมีแฟนคนเดียวไปหาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วก็ใส่ได้ครบกันสามนะคะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เออ
แล้วก็ซักผ้ามา
หนึ่งสองสาม
สองสาม ซ้ายซ้าย
ซ้าย ซ้ายขวา
ขวาซ้าย
ซ้าย
ขวาซักผ้า
ขวาขวาซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซักผ้าซักผ้าครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
อะไรวะซ้ายขวาซ้ายขวางงมากแม่
ท่าประจำของนาง
อะไรอ่ะพี่คะ
นี่ถ้า ถ้าใส่แบบเท่ๆก็แบบว่าอย่างนี้อย่างนี้
น้องมาหา
ปลื้มจิต
นี่เห็นไหม
สปปลาวติดตามตลอดนะจ๊ะ
ใส่แบบเท่ๆก็ใส่อย่างนี้
ไปเลือกที่บ้านได้ไหมเอาเลือกตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ
มีสามลายก่อนนะตอนนี้เปิดตัวสามลาย
สามลายนะคะ
พี่ใส่ เอ็กซ์ แอล พี่ชอบใส่หลวม
ซื้อแล้วขอลายเซ็นพี่หน่องด้วยได้ไหม
ๆได้ค่ะถ้าเกิดใครต้องการรูปพร้อมลายเซ็นนะคะแจ้งแอดมินได้เลยเดี๋ยวพี่แนบไปให้
ไปกับถิน
พี เจ Style นะคะพี
มวยไทยก็มีนะ
เจ
ไม่ใช่เป็นตุ๊กตาผี
S T Y L
นะ
ยังไม่ จบนะแม่
E at พีเจ
แ
ได้
Style
ฟนๆจากโมร็อกโกเอ้ยไม่ใช่เม็กซิโก
มวยไทยไทยไหนดูดิแกตัวเท่าไหร่เนี่ย
ช่วงขายของ
คู่นี้เก้าพันเจ็ด
ถ้าซักเสื้อใหม่มีคนบอก
กูไปแล้วเจ็ดแล้วไม่ต้องเก้าพัน
มีเก็บเงินปลายทางไหมพี่น้อง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจ้าโอนมาเลยพี่หน่องไม่โกงแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาบ้า
พี่ทำคนเดียวนะ เห็นใจพี่หน่อย
I I am your fan ปื้มจิต from Philippines
Thank you very much
ขอท่าเต้นที่เต้นที่เชียงใหม่ค่ะพี่น้อง
ท่าไหนวะ เดี๋ยวเจ๊เชียงใหม่ ใครไปเจอพี่เชียงใหม่อย่า พี่ไม่เต้นเลย
วิลา I am your fan from Indonesia. Hello.
ถามว่าจะซื้อเสื้อไหมอินโด
<laughs> ถามเป็นภาษาอินโดไหม
โดยความคิดถึง
ทักไปกันหรือยังคะ
เธออ่านของฉันให้บ้างดิฉันมองไม่เห็น
ไม่มีอะไรมีแต่ส่งหัวใจมาของเธอยังไม่มีอะไรไม่มีตังค์ซื้อขอรูปกระไรเซ็นได้ไหมว่างั้น
ไม่ได้ค่ะ
พี่นาวให้ตื่นมาด้วยนะน้องพวกนี้
เอาเขาขอรูปอะไรเซ็นก็ไม่ได้ด้วยเหรอ
เปิดเพลงเร็วๆให้หน่อยดิจะเต้น
แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะเสื้อพี่หน่องนะคะพี
เอา
เจสไตล์
ให้ขายของละ
เอามาจะเต้นขายของแล้วนะ
ต้องแบบลูกทุ่งได้เปล่า
at Pj style นะคะทุกคน
พี่กิ๊ฟอ่านคอมเมนต์หนูด้วย
แกต้องพูดเหมือนเหมือนเน็ตไอดอลที่เขาขายของอะ
เน็ตไอดอลขายของไม่
เบอร์เล็กสุดไซส์อะไรหน่อง
ต้องมี เบอร์ M ค่ะ
เบอร์ M ค่ะไซส์เล็กสุดค่ะเล็กสุด
ไม่เบอร์ M สี่สี่สิบป่ะวะเธอ M เท่าไหร่นะ
เข้าไปดูในพีเจสไตล์ค่ะ
สี่สิบ จำได้สี่สิบสี่สิบสี่สี่สี่สิบหก
Hello from Philippines
อันนี้คือมันไซส์ผู้ชายเลยดิ
เอาเร็วสนใจเสื้อพี่หน่องหน่อย
มันคือเสื้อผู้ชายนะคะ
นิ้ง
มันไม่ใช่เสื้อผู้หญิงนะคะ มันเป็นเสื้อผู้ชายที่เป็นทรงตรงนะคะ
นิ้ง
คุณผู้หญิงก็เนี่ยค่ะแบบมัดเอวแบบ
นี่อะโชว์เอวโชว์เอวนี่มัดเอวแบบ
มัดเอวแบบถกขึ้นอะไรอย่างนี้เข้าใจนะ
ถกขึ้นอีกขึ้นอีก
ไม่ได้อะไรเห็นเกงในกางเกงหลุดตูดนะคะ
ฉันเป็นแฟนของคุณจากเม็กซิโก
ขอบคุณค่ะ
สั่งเสื้อไหมเม็กซิโก
สั่งเสื้อไหมวะคะ
<laughs> แล้วส่งเท่าไหร่ค่าเสื้อแปดร้อยค่าส่งสองพัน
เอาแฟนพีเจสไตล์ไม่เห็นมีไซส์เสื้อเลย
ส่งให้ได้นะ
พี่แดงใส่สีอะไรดีพี่น้องสีนี้พี่นาหนูหนูเชียร์สีชมพู
อุ้ยมันหวานหมดเลยพี่สั่งไปสามสีเลยจริง
สามสี่เลยเออ
พี่นาหนูเชียร์สีนี้สีที่หนูใส่
ๆไอ้ทีมใส่สีแดงสวยมากเลยผู้ชายอ่ะ
ทำไมของนิ้งไม่เห็นขึ้นไลฟ์เลย
นิ้งไลฟ์ไอจี
ไอจี
ก็เนี่ยอ๋อเจอละ
เฮ้ยทุกคนคะมาค่ะ
พี่แดงแนะนำสีชมพูที่กิ๊ฟใส่
อุ้ยสีชมพูหวานมากน่ารักนี่สีฟ้าก็น่ารัก
เท่าไหร่ครับส่งวันละบาทได้เปล่าครับหยอกหยอกหยอดกระปุกไว้เลยพอครบปุ๊บสั่งมาเลยนะได้จ้า
แต่หยอดกระปุกน่าจะไม่ทันนะของมีน้อยนะ
เอาเหรอเอาของมีน้อยนะคะ limited edition
ทุกคนขอท่าไว้นะคะเดี๋ยวพี่จะเต้นขายของ
พี่กิฟเห็นไหมเห็นจ้า
โอ้ยเสียงดังแท้ดีเจ
ดีเจเบาหน่อยค่ะดีเจ
ซักผ้าดีเจใครชอบผ้าซักผ้า
ไม่เล่นวอลเลย์บอลกันแล้วเหรอเล่นค่ะเล่นด้วยขายด้วยจ้า
นี่อาชีพเสริมนะคะช่วงโควิด
ช่วงนี้รายได้หดหายนะคะช่วยกันซื้อหน่อยค่ะ ให้พี่นุชมาขายหน่อยพี่นุชไม่อยู่จ้ามีแต่พี่กิ๊ฟกับพี่หน่องนะจ๊ะ
พี่นุชขุดจอบขุดเสียมอยู่นะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่บ้านพี่กิ๊ฟนะคะไม่มีคนอื่นนะคะ เอาพี่นัทแทนก่อนได้ไหม
ไปแล้วนะพี่จะไปดูหลังบ้านแล้วนะ
โอเคนะคะใครทักทายกันมาได้นะคะสั่งเสื้อที่ แอท พี เจ Style นะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
แอท พี เจ Style นะคะทุกคนพี่ปักหมุดให้แล้ว
เจอกันใหม่รอบหน้านะอุดหนุนพี่หน่องด้วยนะ พี่หน่องสวยมากพี่หน่องหรือเสื้อ
ดูเสื้อพี่
ใส่เสื้อนี้จะเต้นท่านี้นะคะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะจะไปขายของแล้ว
แปดร้อยเก้าสิบค่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบ สั่งซื้อได้ที่ พี เจ Style นะจ๊ะเนี่ย แอทพีเจ Style
เข้าไปที่ แอทพี เจ Style นะคะมีไลน์แอดด้วยนะ แอท พี เจ Style นะเข้าไปจับจองกันนะจ๊ะพี่จะไปแล้วนะจ๊ะทุกค
ไปแล้วนะ
น Miss you
พี่ช่วยนะนี่ก็ถูกผลักดันมือเหมือนกัน
รีแลกซ์
น้องใส่เบอร์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
อยู่นี้อะไรพี่
โอเคบ๊ายบาย
ไปชมหน่อยไปชมไปชมข้างๆบ้านเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดรอบหน้านะ
บาย บายบาย ปิดยังไงอะ สิ้นสุด
สุดๆแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปสั่งนะ
สิ้นสุด